ให้กับทีมเอาละครับดูดีๆดูดีๆโอ้โหดูว่าความยิ่งใหญ่ที่เกิด ใจเย็นครับต้อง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 ใจเย็นครับ ต้องใจเย็น โอกาสเหมือนไอติมไม่รีบกินมันจะละลายไม่รีบกินมันจะละลายโอกาสเหมือนไอติมเลยครับต้องดูว่าใครจะมีโอกาสสร้างความกดดันให้กับทีมเอาละครับดูดีๆดูดีๆโอ้โหดูว่าความยิ่งใหญ่ที่เกิด ต้องใจเย็นครับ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  ต้องใจเย็นต้องใจเย็นครับเอาทำการไลฟ์สดนะครับ ถือดูว่าต้องการต้องจับแยกกันนะครับต้องใจเย็นครับต้องใจเย็นครับ ต้องใจเย็นครับต้องใจเย็นครับเดี๋ยวฝ่ายจัดครับฝ่ายจัดครับ ทีมงานครับ อย่าห้ามกันไว้ครับห้ามกันไว้ครับห้ามกันไว้ครับ อย่าไปมีเรื่องกันครับ ขออนุญาตครับขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ